สวัสดีจ้า มื้อนี้ มาผสมอาหารให้เป็ดคือเก่าจ้า มีหัวอาหาร มีข้าวปลาย หุงสุกแล้ว มีแหนแดง มีห้ำจ้า มาผสมกันเลยเลยจ้า ผสมแล้วละจ้า ยายอึ้งก็สิผสมจังซี่ละจ้าทุกมื้อ ตอนเช้าก็ตอนบ่าย แต่ละมื้อยายอึ้งก็สิผสมแบบนี้ ถ้าให้เขากินแต่หัวอาหาร เขาก็จะบ่อิ่มเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเช้านี้ ยังมีหลงเหลืออีกหน่วยหนึ่ง จ้าชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ